พ่อโจดูนี่นะ
ยกมือ ยกมือให้มันจับสิ แกยกมือก่อน ยกมือขึ้น ยกมือขึ้น
ดูนะ
ระวังรถนิ่งๆนะโม
ดูนะ ดู
ไหนลองนะโมลองยกแกลองยกมือ5 นิ้วสิ ให้มันจับก่อน
นัตตี้โทรมา
อ่ะยกมือ
ผมจำภาพติดตา ที่ว่าได้รถมอเตอร์ไซค์
อุ้ย
นึกว่า วันนั้นโบนัสเราออกด้วยไง
ได้เยอะเลย
ใช่แล้วเงินเราจะไม่ได้โอนออกไปไหนเลย
มันออก25มันโทรมาว่านี่นั่นแหละ
ใช่วันนั้นเลยผมจำได้ว่าวันโบนัสเราออก โทรมาว่าคุณ
ล่มเหรอ
ต้องเตรียมนั่นเตรียมนี่ มึงเป็นใคร
ต้องทำไงใช่ไหม
เตรียมนู่นเตรียมนี่
โยนชุน
มันไม่แนะนำตัวก่อน
อุ้ย
มันอะไรอะไรอะไร แต่มันก็ให้ไลน์มา เราเลยสแกนไลน์เข้าไปคุย
นะโมยกมือ5 นิ้วอย่างนี้นะโมลองยกมืออย่างนี้สิทำมืออย่างนี้ให้มันจับ
ตันมาคุย ว่าคุณได้รางวัลนี้นะ แล้วก็เจ้าที่มันมาแสดงตัวว่าฉัน นี้ทะเบียนอะไร แล้วก็คลิปที่เขาจับฉลากให้เราดู นี่ก็ขอหลักฐานแค่ประชาชน
ตุ้มปะตุ้มปะตุ้มปะตุ้ม
แรกมาเตรียมนู่นเตรียมนี่นะคะ เป็นใครอ่ะอยู่ดีให้กูเตรียม
อุ้ย
เออ
ยกมืออย่างนี้สิยกมือ
แล้วเงินเราก็
ก็แบบนี้ก็ส่งเลยสั่งก็ส่ง
ไม่มันคือ
มันนี่เดี๋ยวโยนให้ดู
มันอย่างต้าบอกเนี่ย
สูงๆเลยนะ
ใจพูดว่าคือฉันชื่อนี้นะแนะนำตัวว่าอยู่เอามาจากไหน
บริษัทคาราบาวนะ
ใช่มันไม่พูดอย่างนั้นไง
ชื่อนายนี้
เราต้องพูด
เบอร์โทรนี้จริงไหม
ใช่ใช่
ได้ของคาราบาวอ๋อนึกว่าได้ของบริษัท
คาราบาวแต่ก่อน
ไม่ต้องเขาเก็บถูกเลย
เลิกจ้าง
นี่ไงปอ
ที่เราฟังเลย
เห็นไหม
เต็มเลยสามตัวตรง
เห็นยัง
แต่ไม่ได้58ที่ทำบุญบ้าน
เราที่มาเอาตัวที่ถูก
คือว่ามัน